ข้าพระเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของอนาทบินทิกะเศรษฐีใกล้พระนครสาวัตถีก็ครั้งนั้นแลอุบาสกชาวบ้านอิจฉาหนังคละ คนหนึ่งเดินทางมาถึงพระนครสาวัตถีโดยลำดับด้วยทุระบางอย่างอุบาสกนันครั้นทาทุระในพระนครสาวัตถีเสร็จแล้วจึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับครันแล้วถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วนั่งณที่สมควรข้างหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตดรัสกับอุบาสกนั้นว่าดูก่อนอุบาสกนานนักหนอท่านจึงจะได้แวะเวียนมาอย่างที่นี่อุบาสกนั้นกระดาบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้จเจริญข้าพระองค์ ประสงค์จะเข้าเฝ้าพระองค์มานานแล้วแต่ติดทุระบางอย่างจึงไม่สามารถมาเฝ้าได้ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเนื้อความนั้นแลว้วจึงทรงเปล่งพระอุทานีในเวลานั้นว่าความสุขย่อมมีแก่ผู้ไม่มีกิเลส ที่เป็นเหตุให้กังวลมีธรรมนับได้แล้วเป็นพระหูสูตรท่านจงดูคนที่มีกิเลสที่เป็นเหตุให้กังวลเดือดอร้อนอยู่คนที่มีจิตใจผูกพันต่อกันย่อมเดือดอร้อนร่ำไป